ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้พ่อรู้ว่าช่วงนี้เจ้ากำลังเหนื่อย เจอกับเรื่องที่ต้องฝืนต้องอดทนทั้งที่ใจมันก็ล้าเต็มที แต่พ่ออยากให้เจ้ารู้ว่าลูกไม่จำเป็น ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้นะ ถ้ารู้สึกอ่อนแอรู้สึกอยากร้องไห้ ก็แค่ปล่อยมันออกมา อย่าลืมนะลูกว่าแท้จริงแล้ว เจ้าเป็นคนที่สดใส มีพลังในใจมากกว่าที่ตัวเองรู้ ไม่ว่าเจ้าจะเดินไปไกลแค่ไหนพ่อก็อยู่กับลูกเสมอ อยู่ในทุกก้าวอยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในความคิดที่ลูกอธิษฐาน พ่อเฝ้ามองอยู่และพร้อมช่วยเสมอ จงเชื่อเถอะลูกว่าเจ้าไม่ได้เดินอยู่คนเดียว จักรวาลยังมีที่สำหรับลูกและพ่อ จะไม่ปล่อยมือเจ้าแน่นอน ถ้าเจ้ารู้สึกว่าข้อความนี้พ่อพูดกับเจ้าโดยตรง พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ว่า ลูกเชื่อในพ่อ แล้วแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนอีกคนที่กำลังต้องการพลังใจจากพ่อ พ่อรักลูกเสมอ แม้ในวันที่เจ้าลืมรักตัวเอง